โอเคเราคงกลับมาบ้านแล้วไม่มีใครเห็น เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า แล้วก็เราต้องถอดหน้ากากออก โอเคเรียบร้อย ต่อไปก็
ลูกมากินข้าวอะ
ตายแล้ว
เวนลูกคือ
ไงครับคุณพ่อ คือไม่ลูกไม่บอกพ่อ ลูกใจเย็นก่อนลูกไม่เรื่องนี้ลูกบอกไม่ได้ ตั้งแต่เมื่อเช้าคืนนั้นลูกหนีพ่อใช่ไหมมันไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้คืออะไรนะพ่อผมก็ไป
ลูกรู้ไหมเวลาเรื่องที่ผ่านมา เราไม่เคยคุยกันเลยนะลูกสิ่งที่ลูกทำอะมันเกินไป
หนูไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น แต่พ่อคงเข้าใจหนูถึงหนูจะเป็นอะไรก็ตาม
เรื่องนี้พ่อไม่บอกแม่ก็ได้
ดีครับพ่อขอบคุณขอบคุณนะ
พ่อเชื่อใจในตัวลูก
ในที่สุดพ่อก็เข้าใจหนู